ดูดวงรายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมถุน ทางด้านการงาน มีงานที่ท้าทาย หรือน่าตื่นเต้นเข้ามาให้ลองทำ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลายอย่าง ทำอะไรตัดสินใจให้ดีให้เด็ดขาด พอพ้นเดือนนี้ไป ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ทางด้านการเงินจะมีรายจ่ายก้อนโต ปัญหาหนี้สินเก่าๆกลับมารุมเร้า ทั้งนี้การลงทุนและการเสี่ยงโชคลาภมีโอกาสสมหวัง เรียกว่าเตรียมเฮได้เลย ทางด้านความรัก คนโสด จะมีข่าวดีแบบปุบปับฉับพลัน คบไม่นานแต่เตรียมสละโสดได้ คนมีคู่ยังส่งเสริมเกื้อกูลกัน มีติดขัดตรงไหน ช่วยกันแก้ไขและจับมือผ่านไปด้วยกัน ทางด้านสุขภาพกลางๆไม่ดีหรือไม่แย่ วิธีการเสริมดวง ทำบุญลงศพ ถวายผ้าไตรจีวร หรือผ้าห่มพระประธาน ทำบุญทุกครั้ง ให้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร